รั้วลวดหนามกับรั้วคาวบอย แตกต่างกันยังไง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องกับคุณแป้ง รายการที่จะทำให้เรื่องวัสดุก่อสร้างครบจบที่คุณแป้งนั่นเองค่ะ ตอนที่แล้วแป้งพูดถึงความแตกต่างระหว่างรั้วทึบกับรั้วจัมโบ้ใครที่ยังจำไม่ได้เนี่ยสามารถกดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ แป้งอยากจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างรั้วคาวบอยแล้วก็รั้วลวดหนามค่ะรั้วก็มีไว้แค่แบ่งแปลงนี่ไม่บ้านแบบดูน่าอยู่มากขึ้น ดูแบบไม่อึดอัดดูปลอดโปร่งขึ้น ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 อายุการใช้งาน รั้วคาวบอยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ารั้วลวดหนามนะคะ เพราะว่ารั้วคาวบอยทำด้วยคอนกรีตค่ะ แต่รั้วลวดหนามทำด้วยลวดหนามที่อาจจะเป็นสนิมผุกร่อนขาดได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่แบบโดนแดด โดนลม โดนฝนนะคะ จะทำให้มีอายุแค่เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเองค่ะ ข้อ 2 ความคุ้มค่า อย่างที่แป้งบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่ารั้วคาวบอยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ารั้วลวดหนามค่ะ ซึ่งทำให้มีราคาที่แพงกว่านะคะ แต่ถามว่าอะไรที่มันคุ้มกว่ากันใช่ไหมคะแป้งมองว่ารั้วคาวบอยคุ้มกว่ารั้วลวดหนามนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนลวดหนามบ่อยๆค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็มีความทนทานกว่านะคะ คุ้มกว่าในระยะยาวค่ะ ข้อ 3 ความสวยงาม รั้วลวดหนามนะคะ นอกจากจะกั้นเขตแดนแล้วยังป้องกันสัตว์บุกรุกได้ด้วยนะคะ แต่ไม่มีความสวยงามค่ะ แล้วถ้าต้องการความสวยงาม รั้วคาวบอยคือคำตอบค่ะ เพราะว่าสามารถช่วยสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงาม ยิ่งมองดูนะคะ ยิ่งดูมีราคาแถมยังเพิ่มมูลค่าที่ดินเข้าไปอีกนะคะเนี่ยข้อ 4 การนำรั้วไปใช้งาน รั้วคาวบอย สามารถนำไปทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งเขตแดนให้ชัดเจน การคอกสัตว์ตกแต่งบ้านและสวนให้มีสีสัน แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นค่ะ หรือแม้กระทั่งตกแต่งร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ให้ดูสวยๆ เก๋ๆสไตล์คันทรีก็ทำได้นะคะแล้วรั้วลวดหนามสามารถทำอะไรได้บ้าง รั้วลวดหนามนะคะ สามารถช่วยแบ่งเขตแดนให้ชัดเจนนะคะ ช่วยป้องกันการบุกรุกของคนแล้วก็สัตว์แถมยังราคาถูกทำหาซื้อได้ง่ายอีกด้วยค่ะถ้าเปรียบเทียบระหว่างรั้วคาวบอยและรั้วลวดหนาม รั้วคาวบอยมีอายุการใช้งานที่มากกว่า มีความคุ้มค่ามากกว่า สวยงามกว่า สามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นรั้วคาวบอย DCON ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีที่ดินเปล่ายังไม่ได้ใช้งาน ก็อย่าลืมที่จะปลูกพืชผักนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วนะคะ เพื่อลดภาษีที่ดินค่ะยังไม่มีรั้วใช่ไหมคะ อย่าลืมรั้วคาวบอย DCON นะคะ รับรองว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับตอนต่อไปนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า footing คืออะไร เป็นส่วนประกอบของรั้วอย่างไรเนี่ย อย่าลืมติดตามต่อตอนหน้านะคะ To be continue ค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียว ค่ะ แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จะส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 02-937-3312 หรือ add Line @dcongroup นะคะอ๋อและถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และพบกันใหม่นะคะ กับเล่าเรื่องกับคุณแป้ง ทุกวันพฤหัส6โมงเย็นอย่าลืมนะคะ แป้งเข้าใจได้ คุณก็เข้าใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย